ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่3ตรวจเยี่ยมกำลังพลผู้เข้ารับการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลบเริงระบำประจาปี2566พลตรีนรทิพย์พยนกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่3ตรวจเยี่ยมกำลังพลผู้เข้ารับการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลบเริงระบำประจาปี2566ของหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่3 เข้ารับการฝึกเพื่อเตรียมการแข่งขันตรวจสอบและประเมินผลในระดับกองพลในวันที่18-19พฤษภาคม2566ได้แก่กรมทหารราบที่13กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่13กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่13กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่13โดยมีพันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารกราบที่13 เป็นผู้ควบคุมการฝึกนาลานพื้นแข็งกองบิน23อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งการฝึกทางทหารประกอบดนตรีหรือราชวัลลบเริงระบำนั้นมีลักษณะการปฏิบัติท่าฝึกทางทหารประกอบเข้ากับจังหวะของดนตรีซึ่งจะทำให้ผู้รับการฝึกรู้สึกผ่อนคลายแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการผ่อนคลายที่อยู่ในกรอบในระเบียบโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ส่งพระราชทานคำสอนและแบบการฝึกโดยส่งพระราชทานวัตถุประสงค์ไว้3าประการได้แก่ประการที่1เป็นการออกกําลังในลักษณะการออกกําลังอย่างต่อเนื่องประการที่สเป็นการยืดหยุ่นร่างกายและประการที่3เป็นการสร้างความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อเมื่อมีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอกองทัพบกจึงให้มีการแข่งขัน เพื่อคัดเลือกตัวแทนของหน่วยระดับกองพลเป็นตัวแทนระดับกองทัพภาคเข้าแข่งขันและตรวจสอบระดับกองทัพบ,บกต่อไป